คบกันมานาน อยู่ดีๆก็มาบอกว่าไม่ได้คิดอะไรกับเราแล้ว เพราะอะไรคะ หรือว่าเขาเบื่อ อืม
เหมือนกับว่าไม่ได้ fall in love กับเราแล้วอย่างนี้ถูกไหม
อืม ค่ะ
คนที่จะตอบได้ดีที่สุดคือเขาแหละลูก
<chuckles>
ไม่ใช่พี่หมอ
ค่ะ
แต่ถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ไหม เกิดขึ้นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงหรือแม้แต่คู่ที่แต่งงานแล้ว
อืม
เกิดขึ้นได้ เพราะจริงๆแล้วความรู้สึก in love อะมันเกิดจากสารเคมีในสมองที่เขาเรียกว่าเฟนิลเอทิลามีนเนาะเป็นสารเคมีที่ทำให้เราตกหลุมรัก
ค่ะ อืม
เหมือนที่เขาบอกมันเจอในช็อกโกแลตไง บางทีเขาก็เลยเรียกไอ้ขนมช็อกโกแลตว่า better than sex or blah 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 น่ะ เพราะว่าเราเขาชอบให้ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์นะ
ค่ะ อา
เพราะว่าในช็อกโกแลตมันมีสารที่ทำให้เรา fall in love นึกออกไหม
ค่ะ
ทีเนี้ยไอ้การ fall in love ที่ว่าเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ พี่เมย์ฝากดูซันนี่หน่อยได้ไหมซันนี่มาแล้ว
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอโทษค่ะเผอิญมีเพื่อนต่างชาติมาก็
ได้เลย
คือตัว สารไอ้ fall in love ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่เวลา fall in love แล้วอะมันจะอยู่แค่ในช่วงประมาณ 1-2 ปีแรกแม้แต่คู่แต่งงานเราก็พบว่ามันก็หลั่งอย่างมาก
อืม
maximum คือ 2 ปีแรกลูก หลังจากนั้นน่ะสารเคมีนี้มันไม่ค่อยฟังก์ชันแล้ว ความรักมันจะเขาเรียกว่าสานสัมพันธ์หรือว่าอยู่ด้วยกันได้ไหมหนึ่งอาจจะอยู่ที่วิธีที่อยู่ทำให้มันกลับมาแบบซู่ซ่า
อาค่ะ
เหมือน fall in love กลับมาใหม่ได้ไหม แต่ถ้าอยู่เหมือนทิ้งระยะความสัมพันธ์ให้มันดูแบบชิล จนดูเหมือนเพื่อนไปแล้ว
<chuckles>
บางคนที่เขายังมองหา romantic relationship ยังมองหา chemistry จากความฟินของ fall in love อีกครั้ง
อืม
บางคนเขาก็รู้สึกว่า มันไม่ฟินแล้วอ่ะ ก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะบอกเราว่า เอ้ย เราไม่รู้สึกอะไรกับเธอแล้ว แต่ความผูกพันอย่างอื่นที่สร้างสมด้วยกันมาอาจจะ3ปี4ปี5ปี7ปี หมอเชื่อว่าตรงนั้นมันยังอยู่แหละ มันยังอยู่ เพียงแต่ว่าไอ้ความรู้สึกเหมือน fall in love มันตามวิทยาศาสตร์เลยลูกมันหายไปแน่นอน ถ้าเกิดว่ามันเกิน2ปีไปแล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคู่ของเราเป็นคนที่ยังมองหาความโรแมนติก ยังมองหาเอฟเฟกต์จากไอ้ตัวฮอร์โมนตัวนี้ มันต้องมีการคอยเขาเรียกว่าคุยสื่อสารกันว่าทำยังไงมันถึงจะมีการ
ค่ะ
release หรือว่ามีการหลั่งออกมาอีกรอบนึง
อืม
เหมือนที่บางคนเขาบอกว่าแต่งไปแล้วเราอย่าปล่อยให้ชีวิตของเรามันแบบดูเอื่อยเฉื่อยเราต้องหาอะไรมา spice หรือว่ามาทำให้ซูซ่าบ้าง ซึ่งแต่ละคู่ไม่เหมือนกันนะอยู่นึกออกไหมแต่เผอิญเท่าที่ฟังอันนี้เป็นไปได้ว่าแฟนของเราเขาอาจจะมองหา
อา
chemistry คืออะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ชอบอะไรที่มันแบบ นิ่งๆ ชิลๆแบบไปเรื่อยๆ หรือแม้แต่ในเรื่องของการแสดงความรักอ่ะบางทีก็จะต้องคุยเหมือนที่หมอบอกไปหลายทีแล้วว่าภาษารักอะมันมี5อย่าง
ค่ะ อืม
ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะแสดงออกมาหมด บางทีมันเป็นการให้สิ่งของ บางคนคือชอบ quality time บางคนชอบ physical touch สัมผัสเนื้อตัว บางคนชอบเรื่องของการดูแล
อืมๆ
แต่ละคนมีวิธีการแสดงออกของความรักที่มันไม่เหมือนกัน แต่ก็อย่าลืมว่าอาหารที่อร่อยมากๆต่อให้เป็นจานมิชลิน5ดาวแต่ว่าอยู่กินเหมือนเดิมตลอด2ปีสุดท้ายแล้วทุกคนก็สามารถเบื่ออาหารจานนั้นได้เพราะฉะนั้นอยากให้ชีวิตของเรามันสู้ซ่าหรือว่ากลับมา
อา
fall in love กันอีกรอบนึงลองใช้เวลาคุยกันก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะลอง ใหม่กับเราเราเปลี่ยนใจคนไม่ได้นะ
อืม
พี่บอกเลยเราเปลี่ยนใจคนไม่ได้เรา control ได้แค่ตัวเราอย่างเดียวถ้าสมมติเราทำเต็มที่แล้วคุยแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่เอาอ่ะเขาไม่อยากจะลองใหม่แล้ว move on ค่ะร้องไห้ไปเลย
อืม ค่ะ
ถ้าเสียดาย relationship นี้มากร้องไห้ให้กับมันเสียใจให้เต็มที่และทำตัวเองให้ดูดีให้ happy อาจจะไม่ต้อง
อืม
happy แบบมีความสุขมากอะแต่ทำให้ตัวเองมีคุณค่ารักตัวเองให้มากขึ้น
อืม
เพื่อที่หนูจะได้พร้อมไปเจอคนใหม่ที่เขาอาจจะ ชอบความสัมพันธ์ที่มันhealthy ในแบบที่อยู่ชอบจริงๆ
เนาะอืมเราทำได้ค่ะเราอยู่ได้แน่นอนนะคะลองดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากสารเคมีเหมือนที่คุณหมอฟ้าพูดในช่วงเวลา1-2ปีก็เหมือนเป็นช่วงโพรโมชันมันเอาเคมีเติมเข้าไปไม่ได้เหรอคุณหมอมันเติมเข้าไปได้ไหมคะนอกจากเรื่องของพฤติกรรมการสื่อสารกันแล้วเนี่ยอย่างบางคนก็บอกเนี่ยอย่างเช่นมีช็อกโกแลตกินช็อกโกแลตเข้าไปได้ไหมคุณหมอ
ใช่ เรา <laughs> กินช็อกโกแลตมากหนูจะอ้วนและแทนที่หนูจะเติมความสู้ซ่าคราวนี้แฟนจะทิ้งเพราะหนูอ้วนนะคะลูก
<chuckles> อ้วน <chuckles>
ไม่ได้ <laughs> หนูจะให้เขากินแต่ช็อกโกแลตเพื่อที่จะได้ fall in love หนูอีกรอบหนึ่งไม่ได้นะเพราะนั้นอย่างที่บอกคือปัจจัยหรือว่า องค์ประกอบใน relationship แต่ละคู่อ่ะมันมีความแตกต่างกันไปในแต่ละคนนั้นสิ่งที่ที่สุดคือเรื่องของการสื่อสารต้องคุยกันว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไร
อา ค่ะ ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดก่อนนะคะถ้ามันไม่ไหวจริงๆแล้วก็เหมือนที่คุณหมอบอกว่าเราต้องมาดูแลตัวเองด้วยแล้วก็เผื่อ move on ไปเจอคนใหม่ด้วยนะคะร้องไห้เลยร้องไห้อ่ยากร้องร้องเลยแต่ว่ากำลังใจก็มีให้อืม
ใช อยากร้องไปหรือว่าอยากจะด่าแฟนว่าแฟนอยู่ดีๆก็ให้เหตุผลหรือบ้าบอมรู้ก็ด่าไปให้สาแก่ใจกับเพื่อนแต่เธอไม่ต้องด่าออกสาธารณะมากเดี๋ยวเธอไม่สวย
<chuckles> <chuckles>
แล้วเดี๋ยวผู้ชายคนใหม่เขาจะกลัวหล่อนก็เอาให้เต็มที่กับเพื่อนที่เราไว้ใจได้
เออ
แล้วเราก็ move on แล้วเราก็ move on เพราะว่าชีวิตเราเกิดมาคนเดียวตอนตายเราตายคนเดียวแต่เรื่องความสัมพันธ์มันใช้คนสองคนถ้าเราพร้อมจะสู้ต่อแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่พร้อมจะสู้บางทีเราต้องเรียนที่จะ let go ปล่อยไป
อืม
เรียนรู้ที่จะปล่อยเพื่อที่จะมีความสุขมากขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะคะ
รักคืออะไร